เพื่อนๆหน่อไม้ เนี่ยหน่อไม้ขึ้นเต็มเลย เฮ้ย นี่ แต่ก่อนต้นไผ่เขาตัดทิ้งดูหน่อไม้มันขึ้นกินได้เปล่าเนี่ยใครรู้มั่งว่ากินได้ไหมเนี่ย หน่อไม้ พรุนป่าใหญ่แล้วอ่ะเพื่อนๆนี่ นี่ โอ้ยอาทิตย์หน้ายายได้เก็บไปชิม พริกปลาร้าแล้วเนี่ย สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆดูเอาดูเอาดูเอา เมื่อวานถอนหญ้าถึงสองทุ่ม ดู วันนี้มา ขณะนี้เป็นเวลาสิบโมงเช้านะคะเพื่อนๆยายว่าจะรอตัดตอนบ่ายๆยายจะพาไปส่งสองกิโลวันนี้ นี่ ขนาดวันนี้หนาวนะสิบ สิบห้าองศาเนี่ย มันยังพรวดพราดพรืบเลยอ่ะดูดิ จะรอตัดตอน บ่ายๆก็กลัวมันแก่ ตัดไว้ก่อน นี่ดู โอ้ยขนาดอากาศ หนาวนะเนี่ยถ้าอากาศร้อนนะโอ้ยหน่อไม้ฝรั่งยายปีนี้ทำไงดีเนาะนี่ มันเยอะเกิน เยอะเกินเพราะอะไรมันไม่มี คนที่เขาซื้อไปขายเขาไม่ได้ขายเขาไม่ได้ไปตัดไม่ได้ขายแล้ว ทีนี้ยายจะเอาไปทำอะไรล่ะทีนี้มันเยอะเกิน ขายให้ที่คนที่เขาซื้อกินเขาก็กินแต่เฉพาะ เสาร์อาทิตย์แล้วเขาก็ไม่ได้กินทุกอาทิตย์เนาะ ดูก่อนเดี๋ยวยายจะดองไว้ ดองไว้ก็ของปีที่แล้วก็ยังเหลือเลย แต่ไม่เป็นไร ถนอมอาหารไว้เผื่อปีหน้า ไอ้คนอีกคนหนึ่งก็เขาไม่ได้ไปปกติเขาจะไปขายก็พอดีเขาแพ้ท้อง เขาก็เลยไม่ได้ขาย ทีนี้ก็ เยอะสิ <laughs> ต้นไม้ฝรั่ง พ่อเขาไปขายแทนพ่อเขาก็เข้าโรงพยาบาล คนที่ไปขายประจำก็แพ้ท้อง ไม่เป็นไรจ้า มันต้องมี มันต้องมีที่ไปนั่นแหละ เนาะนี่ บาบอเพื่อนๆเอ้ย ยายลงคลิปในเพจ ตัดหน่อไม้ฝรั่งก็ผิดกฎ เห็นมีดเปล่ายายบอกไม่ต้องตัดให้เห็นมีดแล้วทีนี้ <laughs> โอ้ยเนาะ บาบอคอแตก ไปลงแต่ใน YouTube ก็พอแล้ว เพื่อนๆคนไหนอยากดูคลิปยาวก็ตามไปดูในแอปแดงนะคะ แอปแดง โอ้ย นี่ยาย นี่ ตัดทิ้งไป เมื่อวานถอนหญ้าโดนไปตั้งเยอะ นี่ ทิ้งไว้ให้มันขึ้นผักชีลาวเดี๋ยวไปตกแต่งตัดไว้ก่อน เอาไปขาย ไปดูไอ้นั่นขึ้นหรือยังเนาะยังละมั้งไอ้ปกติยายจำได้ว่ายายไปส่งหน่อไม้ฝรั่งไอ้อะไรนะ ดอกแคฝรั่งวันนี้ต้มหน่อไม้ฝรั่งอันเล็กๆจิ้มไม่ได้กินปลาร้ามาหลายวันแล้ว กินแจ่วบองดีกว่าเนาะต้มหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยโอ้ยดูดิเพื่อนๆเลยเยอะมากเยอะจริงๆมันมีเวลาให้ตัดแค่สองเดือนเองสองเดือนนิดๆเพื่อนๆที่แน่ๆวันนี้ส่งสองกิโลอีกคนหนึ่งเดี๋ยวรอดูก่อนเขาบอกยายอยู่แต่ยายไม่แน่ใจว่าเขาจะมาเอาเองหรือเขาให้ยายไปส่งเดี๋ยวโทรไปถามก่อนถ้าเขาให้ไปส่งก็เอาไปพร้อมกันเลยสามกิโลได้อยู่นะวันนี้เมื่อวานขายไปกิโลหนึ่งเมื่อวานว่าจะเอาสลัดให้เพื่อนที่เขามาซื้อหน่อไม้ฝรั่งลืมโอ้ย โอ้ยนี่ดูเอาเพื่อนๆ <laughs> โอ้เพียบเลย เมื่อวานก็ตัดวันนี้ก็ตัด <laughs> ไปขายหน่อไม้ฝรั่งกันจ้า ฝนตกฝนตก <laughs> เพื่อนๆ อารมณ์ไปด้วย วันนี้ไปไกลหน่อย สามกิโลนะคะ มีคนบอกว่าทำไมไม่ซื้อจักรยาน จักรยานก็มีสองคัน แต่ <laughs> ขี้เกียจเอาเข้าเอาออกเดินเอาอะดี ออกกำลังกาย จักรยานขี้เกียจรื้อเข้ารื้อออก แต่ก่อนอยู่ในโรงเก็บจอดรถเดี๋ยวนี้นู่นอยู่ห้องใต้ดินนู่น มันไม่ค่อยได้ใช้เนาะเพื่อนๆ เมื่ <laughs> อกี้ฝนไม่ตกไม่ตกอีกแล้ว ไปได้บ้านเดียวเองเหลืออีกสองบ้าน ยายอันนี้ขายขายห้าก็ให้เจ็ด ขายห้าก็ให้เจ็ด วันก่อนขายหกไอ้ขายห้าก็ให้หก จริงๆแฟนยายให้ขึ้นราคานะปีนี้ แต่ว่าบอกแค่ห้าก็เขาก็ให้ให้เยอะทุกคนนั่นแหละ นอกจากคนที่เขาเอาไปขาย เออเขาเอาไปขายนะเขาให้ราคาเท่าเท่าที่ยายบอก เพราะว่าเขาไปขายเอากำไรเนาะอันนี้ให้เจ็ด ได้กำไรได้ประมาณเจ็ดสิบกว่าบาท ได้ทิปได้ทิปประมาณเจ็ดสิบกว่าบาท ไปต่อนะคะโบสถ์โบสถ์ตอนนี้ยายอยู่หลังโบสถ์ของแล้วเจ้าที่สอง เจ้านี้ปกติเขาซื้อไปขายเนาะแต่ตอนนี้เขาแพ้ท้องไปขายไม่ได้ <laughs> ยายก็เลย ไม่รู้จะบอกเขาเท่าไหร่ ก็บอกห้ายูโรเขาให้มาห้านะ ผู้ชายผัวเขา นี่เหลืออีกอันนึง เดินขึ้นเนินแล้วทีเนี้ยพรุนป่าใหญ่แล้วอ่ะเพื่อนๆ นี่ นี่ โอ้ยอาทิตย์หน้ายายได้เก็บไปจิ้มเอ่อพริกปลาร้าแล้วเนี่ย อาทิตย์หน้าใกล้จะได้จิ้มพริกปลาร้าแล้วจ้า พรุนป่าข้างทางเพื่อนๆโอ้โหลูกใหญ่แล้วเนี่ย นี่ลูกเบลอแล้ว เพื่อนๆหน่อไม้ เนี่ยหน่อไม้ขึ้นเต็มเลย เฮ้ย นี่ แต่ก่อนต้นไผ่เขาตัดทิ้งดูหน่อไม้มันขึ้นกินได้เปล่าเนี่ย ใครรู้มั่งว่ากินได้ไหมเนี่ย หน่อไม้ หน้าแหกเลยเพื่อนๆ ยืนรอตังค์ <laughs> เอาหน่อไม้ฝรั่งมาส่ง เมื่อเช้าผัวเขาเอายายสั่งต้นมะเขือเทศสิบต้น เมื่อเช้าผัวเขาเอาต้นมะเขือเทศไปส่งให้ยาย <laughs> แล้วยายบอกเออเดี๋ยวตอนบ่ายๆฉันเออเดี๋ยวค่อยคิดกันผัวเขาไปส่งเดี๋ยวตอนบ่ายๆค่อยคิดเงินกันนะเดี๋ยวยายเอา <laughs> หน่อไม้ฝรั่งมาส่งแล้วค่อยมาคิดเงินกัน ยืน ยืนรอ ยืนคุยกันรอเงินกันตั้งนาน <laughs> แล้วเขาก็บอกเดี๋ยวค่อยกินหักกับมะเขือเทศนะยายเฮ้ยลืมแบบลืมแบบตกใจเลยจริงๆเงินในกระเป๋าก็มีนะแต่ลืมคิดเงินที่ขายได้สองเจ้าก็เอ่อสิบสองยูโรเนาะค่าโทมะค่าเอ่อค่าต้นมะเขือเทศมันสิบ สิบเอ็ดยูโรเนาะอืมจริงๆยายให้เขาอีกประมาณห้าหกยูโรยายให้เขาอีกเนาะยายก็มีเงินอยู่นะแต่ว่าแบบมันตกใจเฮ้ยลืมลืม <laughs> ลืมเอาเงินมาเดี๋ยวเดี๋ยววันจันทร์มาเดินออกกำลังกายเจอแล้วก็ค่อยหักกันว่าเงี้ยเดี๋ยววันจันทร์ค่อยค่อยหักกันลืมไปตกใจอืมจริงๆเงินในกระเป๋าตัวเองก็มีนะก็ไม่เป็นไรหรอกไม่มีปัญหาแต่มันตกใจ <laughs> ตกใจเพราะตกใจที่ตัวเองยืนรอเงิน <laughs> ยืนรอเงิน <laughs> ไม่ใช่ยืนยืนรอหรอกปกติก็ยืนคุยกันก็คุยอยู่เอ๊ะทำไมเขาไม่ให้เงินเราสักทีนะอะไรอย่างเงี้ยเออคุยไม่นานหรอกประมาณไม่ถึงสิบนาทีหรอกเนาะ